มีมรดกเยอะมากอะไรนี่ เอาไปผ่อนต่อแล้วกันมึงใช่ไหมฮะเป็นลักษณะอย่างนั้นที่ผ่านมาแต่วันนี้คุณจะเป็นคนอายุเยอะแบบไหน มีใครการันตีได้บ้างว่าเราจะสามารถเกษียณตอน60และไม่จำเป็นต้องทำงานต่อ มีไหมครับ ผมเห็นหลายชีวิตนะครับ ที่เกษียณ60แล้วยังต้องหาเลี้ยงชีวิตอยู่ มีไหมครับเห็นไหมครับ เคยเห็นใช่ไหมครับ เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้วางแผนระบบสำรองให้กับชีวิตของเขาไว้ ถูกไหมแต่วันนี้พวกเรากำลังจะมาเรียนรู้วิธีคิดที่คนรวยเขากำลังคิดกันนะครับเอาละครับมาดูต่อนิดนึงนะครับส่วนแบ่งทางการตลาดอีกครับส่วนแบ่งทางการตลาดของเครือข่ายในแต่ละประเทศที่สำคัญมีดังนี้ครับออสเตรเลียแคนาดาญี่ปุ่น นี่คือส่วนแบ่งที่เขาเจียดมาจากระบบการค้าส่งค้าปลีกทั้งหมดซึ่งมีมูลค่าจิ๊บจ้อยมากจากการบริโภคสินค้า ในชีวิตประจำวันของผู้คน นะครับไต้หวันอังกฤษแล้วก็อเมริกา เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เล็กน้อยมากๆจากค้าปลีกและค้าส่งทั้งหมดที่รวมกัน เพราะนั้นโอกาสที่ยังเติบโตมีอีกเยอะมีอีกสูงมากนะครับเรามาเปรียบเทียบธุรกิจ ขายตรงครับ ระหว่างไทยกับมาเลเอาใกล้ๆบ้านไม่ต้องไปไกลนะครับใกล้ๆบ้านเรา มูลค่า การตลาดแบบตรงในประเทศไทยครับปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 56,000 ล้านบาท นะครับมาเลเซียครับ 64,000 ล้านบาทคิดเป็นบาทนะครับจำนวนประชากรของประเทศไทยคือ65 ล้าน แต่มาเลเซียน้อยกว่าครับ24 ล้าน ถ้าเรามาคิดออกมาเป็นรายหัวแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่าต่อคนแค่คนละ861 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเอง นะครับแต่มาเลล่ะ เดี๋ยวนะครับมาเลล่ะ มีสูงถึง 2,666 ต่อคน ถามว่าผมเอามาให้ดูทำไม ผมกำลังจะบอกท่านว่าวันนี้ ประชากรของคนไทยเยอะกว่ามาเลไหมครับ เยอะกว่าตั้งหลายเท่าจริงไหมครับแต่ทำไมมูลค่าของการตลาดแบบเครือข่ายมันมีสูงถึง 64,000 ล้านแต่ของเรามีแค่ 56,000 ล้านและมูลค่าการตลาดแบบตรงต่อคนมันอยู่ที่861 บาทเท่านั้น แต่มาเลเซียไปสูงถึง 2,000 ต่อหัวต่อคนแล้ว โอกาสในอนาคตเป็นไปได้ไหมครับที่มูลค่าต่อคนจะสามารถทำให้คนในประเทศไทยบริโภคการตลาดแบบเครือข่ายสูงถึง 3,000 บาทต่อคน เป็นไปได้ไหมครับ โอกาสยังอีกไกลโอกาสยังอีกเยอะมากและผมเชื่อเหลือเกินว่าบุคคลในห้องนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเป็น 3,000 บาทต่อคนใช่หรือไม่ครับถ้าใช่ปรบมือดังๆครับ นั่นคือส่วนหนึ่งครับ เรามาดูพลังของเครือข่ายครับวันนี้เครือข่ายเนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยากครับเริ่มต้นจากหนึ่ง เริ่มต้นจากหนึ่งคนเท่านั้น ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเปรียบเทียบกับพระพุทธเจ้าจริงๆผมนับถือศาสนาอิสลามนะครับแต่ว่าขออนุญาตเปรียบเทียบเพื่อจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับเปรียบเทียบกับพระพุทธเจ้า เริ่มต้น ตรัสรู้และปรินิพพานจากหนึ่งคนถูกไหมครับ ถูกไหมครับแล้วเมื่อรู้เข้าใจนำไปถ่ายทอดให้กับคนอีก5คนถูกไหมครับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ไม่รู้ชื่ออะไรบ้างผมจำไม่ได้ นะครับแล้วก็เกิดเป็นเครือข่าย มหาศาลมากมายจนปัจจุบัน เครือข่ายพุทธศาสนามีวันล่มสลายไหมวันนี้ ด้วยความรู้และเข้าใจจากคนแค่หนึ่งคนเท่านั้น เช่นเดียวกับพุทธศาสนาครับนบีมูฮัมหมัดนะครับ พระเยซูคริสต์หรืออะไรก็แล้วแต่ เริ่มต้นจากคนเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นแต่สามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้จนถึงทุกวันนี้ แล้ววันนี้ Network Marketing มันอยู่ที่คนหนึ่งคนนั่นแหละครับ รู้เข้าใจและนำไปใช้แล้วอนาคตก็จะก่อเกิดเป็นเครือข่ายมากมายมหาศาล นะครับนี่คือความมหัศจรรย์ของเครือข่ายแล้วมันจะยังอยู่ยั้งยืนยงให้กับลูกหลานของท่านปัญหาเดียวก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ย รู้หรือยังเข้าใจหรือยัง ใช่ไหมครับ ทำยังไงถึงจะรู้ครับ เรียนครับ ถ้าคุณเรียนคุณรู้เยอะชวนคนได้เยอะไหมครับ
เยอะ
รู้น้อยชวนคนได้
น้อย
ไม่รู้เลยชวนคนไม่
ได้
เป็นสมการที่เรียบง่ายชัดเจนจริงไหมครับ ไม่ต้องถามเลยว่าทำไมหนูถึงชวนไม่ได้ ทีนี้รู้หรือยังคำตอบ ทำไมหนูถึงชวนคนไม่ได้
ก็เพราะหนูไม่รู้
จริงไหมครับทำไมหนูถึงชวนคนได้น้อย
รู้น้อย
จริงไหมครับเพราะนั้นวันนี้ถ้าอยากรู้เยอะๆเรียนเยอะๆปรบมือดังๆครับเรียนเยอะๆเรียนเยอะๆรู้เยอะๆจะได้รวยเยอะๆไงจริงไหมฮะเพราะวันนี้เนี่ยการเป็นคนแก่เนี่ยมันมีคนแก่อยู่สองแบบคนแก่ที่เดินเข้าไปหาลูกหลานแล้วบอกว่ามาอีกแล้วมึง จริงไหม กับเดินเข้าไปหาลูกหลานแล้วโอ้คุณป้ามาแล้วคุณปู่มาแล้วคุณจะเลือกเป็นคนแบบไหน มันอยู่ที่เราเลือกไง มันอยู่ที่เราเลือกทางนั้นเลยนะครับไม่ได้อยู่ที่ใครนะครับเพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยสำคัญ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย จริงไหมเห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยนะโอเคถ้างั้นผ่านไปต่อวันนี้พลังหรือศักยภาพของเครือข่ายถ้ามาเปรียบเทียบเป็นชั่วโมง1คน1วันมี24ชั่วโมงเท่ากันถูกไหมครับ ใครมีมากกว่านี้ไหม ยังไม่มีนะครับอนาคตไม่แน่นะครับวันนี้ยังไม่มี24ชั่วโมงเท่ากันถ้าผมเปรียบเทียบว่าเราทำงาน8ชั่วโมงต่อวัน นะครับนั่นหมายความว่า ในการทำงาน5วันต่อสัปดาห์เราจะต้องใช้เวลาในการทำงานถึง40ชั่วโมง เราจะต้องใช้เวลาถึง40ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบเป็น50สัปดาห์ต่อปี1ปีมี52ไงเราเปรียบเทียบแค่50สัปดาห์ต่อปีเราจะต้องใช้เวลาถึง 2,000 ชั่วโมงในการทำงาน นะครับแล้วถ้าวันนี้เราทำงาน40ปี เราใช้เวลาทำงาน40ปี จากอายุ แรกเกิดจนถึง20เนี่ยเป็นวัยอะไรครับที่เมื่อเช้าได้เรียนกันไป พึ่งพาถูกไหมจริงไหมฮะต้องพึ่งพาอาศัยคนไปทั่วแหละเพราะยังทำอะไรไม่ได้เรามีเวลาแค่20ถึง60เท่านั้นในการที่จะกอบโกย ใช่ไหมฮะในการที่จะกอบโกยเพราะนั้นเรามีเวลาถึง40ปี เรามีเวลาแค่40ปีเท่านั้น ท่านจะต้องใช้เวลาถึง 80,000 ชั่วโมงในการทำงาน แต่ก็มีหลายๆคนที่ทำงานมาแล้ว40ปีแต่สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยถังแตกเคยเห็นไหมครับ หลายคนบอกคุณนั่งอยู่ใกล้ๆมีไหมครับอยู่แถวบ้านเนี่ยเยอะเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยทำงานโอ้โหหัวปักหัวปั๊มตื่นแต่เช้ารีบขนรถเมล์ไปทำงานให้เพื่อนรวย ตกตอนเที่ยงรีบกินเพื่อที่ตอนบ่ายจะได้ไปทำงานให้เพื่อนรวยเย็นรีบกลับไปซักผ้าซักผ่อนเลี้ยงลูกรีบนอนเพื่อที่ได้มีแรงตื่นเช้าไปทำงานให้เพื่อนรวย เคยทำให้ตัวเองรวยไหมครับ ลองกลับไปคิดดูใหม่ครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับนี่คือเหตุผลที่เราต้องมานั่งวิเคราะห์กันมานั่งเรียนรู้กันนะครับ40ปีเราจะต้องใช้เวลาไปถึง 80,000 ชั่วโมง แต่วันนี้ครับด้วยศักยภาพด้วยพลังอำนาจของเครือข่าย ในการตลาดแบบเครือข่ายถ้าเรามีคนประมาณ 10,000 คนในเครือข่าย เราคนเหล่านี้เนี่ยทำงานเพียงแค่คนละ1วันเท่านั้นก็คือ8ชั่วโมง ถ้าเรามี 10,000 คนเราจะได้เวลาทั้งสิ้น 80,000 ชั่วโมงนั่นหมายความว่าชดเชยเวลาได้ถึงเท่าไหร่ครับ40 ปี แค่1วันเท่านั้นนะครับ40 ปีครับมีบางคนสงสัยโอ้โหตั้ง10,000 คนกูจะหายังไงวะเนี่ย อาจารย์คำนึงมีกี่คนแล้วครับคนในเครือข่าย
100,000
100,000 คนอาจารย์เรนูมีกี่คนครับคนในเครือข่าย จำไม่ได้เยอะจัด ใช่ไหมครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีเครือข่ายอยู่ประมาณ 3,000 กว่าคนพี่ยอดอยู่ไหนพี่ยอดมีกี่คนแล้วเพิ่งเริ่ม ไม่อยู่อีก ใช่ไหม พี่ขจรมีกี่คนแล้วครับคนในเครือข่าย
80,000ครับ
80,000 คน ผมอยากจะถามว่ากลุ่มคนเหล่านี้ที่ผมถามไปเนี่ย มี2มือเหมือนกันครับ สองหูเหมือนกันไหมครับ หนึ่งปากเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็หนึ่งสมองเหมือนกันทุกๆคนนะครับเพียงแต่ว่าเรามีระยะเวลาในการสะสมไง 10,000 คนมันอยู่ที่คุณตั้งใจจะสร้างให้เสร็จหรือเปล่าแค่นั้นเองหลายคนพอทำเสร็จครึ่งๆกลางๆไม่เอาแล้วเว้ยเหนื่อยกลับไปจนดีกว่า จริงไหมครับ มีเยอะนะครับตื่นมาเนี่ยกะว่าเหนื่อยแล้วนอนเนี่ยตื่นมาแล้วกะจะรวยมีไหม ทำงานเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนอนแล้วตื่นมาแล้วรวยมีไหมครับตื่นมาก็จนเหมือนเดิมจริงไหมครับ ไม่ต้องหนีครับไม่ต้องหนีไปไหนเพราะวันนี้เนี่ยอยู่ที่นครนายกจนหนีไปอยู่เชียงใหม่คุณว่าคิดว่าจนไหม ยังไงก็จนครับมันอยู่ที่คุณทำตรงไหนแค่นั้นเองทำงานตรงไหนเท่านั้นเองนะครับหนียังไงหนีไม่ทันครับมันไปถึงก่อนเราอีกไปดักหน้าอยู่ จริงไหมเพราะนั้นมันอยู่ที่คุณเลือกแล้วว่าคุณจะทำอะไรแล้วมีโอกาส 10,000 คนคุณจะสามารถมีเวลาชดเชยได้ถึง 80,000 ชั่วโมงนั่นหมายถึงว่าคุณจะชดเชยระยะเวลา 40 ปี แล้วถ้าเปรียบเทียบวันนี้คุณมีคนอยู่ในมือ 10,000 คน ขอแค่คนละบาทต่อวัน คุณได้วันละเท่าไหร่ครับ วันละเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะครับไม่ได้ยินเลย อีกทีครับ วันละ 10,000 เดือนละเท่าไหร่ครับ เดือนละ 300,000 พอใช้ไหมครับ ประหยัดกินกันหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าไม่พอประหยัดกินประหยัดใช้ครับเดือนละ 300,000 ขอแค่คนละ1 บาทเท่านั้นนี่คือศักยภาพและความมหัศจรรย์ของคำว่าเครือข่าย นะครับเรามาดูต่อครับวันนี้หลายคนบอกงงจะสร้างยังไงเป็นหมื่นคนมาดูความมหัศจรรย์ของมัน ในห้องนี้ผมเชื่อว่าคนใหม่เยอะเหมือนกัน คุณพอจะทำได้ไหมวันนี้เนี่ยกับการชวนคนเดือนละ1 คน
ได้
ให้คนซื้อสินค้าเดือนละ 300แล้วคุณคิดว่าเพื่อนคุณทำอย่างคุณได้ไหมยากไหม
ได้ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจจริงนะครับแต่มีบางคนก็บอกว่าแค่คนละหนึ่งแค่เดือนละ1 คนคนหนึ่งซื้อ300ฉันทำได้เพื่อนฉันมันก็คงทำได้มันไม่ได้กินยากใช่ไหม จริงไหมครับมันก็น่าจะทำได้มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นจริงไหมครับเพราะนั้นถ้าสมมติคุณทำอย่างนี้ได้ ใน1 ปี คุณจะมีรายได้หลักแสน เชื่อไหมแค่ปีเดียวนะชวนคนเดือนละ1 คนซื้อแค่300ไม่ต้องซื้อถึง 3,000 เชื่อไหมครับเรามาดูกันเพื่อพิสูจน์นะครับเรามาดูครับเดือนที่1เดือนที่1เราตัวเรา1 คนหาเพื่อนที่คิดเหมือนเราใกล้เคียงกับเรา1 คน